แต่ละราศีกลัวอะไร ความกลัวเหล่านั้นยังส่งผลกระทบต่อชีวิตพวกเขา มาดูกันแต่ละราศีกลัวอะไรมากที่สุด sansernนักข่าวมือถือ ราศีเมษกลัวจะไม่ได้รับความสนใจ การถูกเพิกเฉยทำให้ราศีเมษไม่พอใจ ชาวราศีพฤษภกลัวการเปลี่ยนแปลงกลัวความไม่แน่นอน ราศีเมถุนกลัวความเหนื่อยหน่าย เป็นพวกชอบความตื่นเต้นและสิ่งใหม่ๆตลอดเวลา ราศีกรกฎกลัวการถูกปฏิเสธ กลัวการทอดทิ้งให้อยู่คนเดียว ราศีสิงห์กลัวว่าจะไม่ได้รับคำชม ต้องการถูกทำให้ตัวเองรู้สึกว่าตัวเองสำคัญ ราศีกันกลัวการทำผิดพลาด กลัวการถูกวิพากษ์วิจารณ์ เป็น perfectionist ชาวราศีตุลกลัวความขัดแย้ง และการโต้เถียง ราศีพิจิก กลัวการถูกทรยศ และสูญเสียการควบคุม ราศีธนู กลัวการสูญเสียอิสรภาพ เป็นคนรักอิสระ เรื่องที่ราศีมังกรกลัวคือกลัวการล้มเหลว และความอับอาย ราศีกุม กลัวการเสียความเป็นตัวตนของตัวเอง ราศีสุดท้ายราศีมีน กลัวการถูกปฏิเสธ และการถูกทอดทิ้ง แต่บางทีการเผชิญหน้ากับความกลัว ก็เปรียบเสมือนกุญแจ ที่สามารถไขประตูเข้าไปสู่ความเข้าใจได้ ลองเปิดใจพูดคุยกับความกลัวตรงนั้น หวังว่าจะผ่านอุปสรรค นี้ไปให้ได้ sansernนักข่าวมือถือ